ผ่านมา สี่ เดือนแล้วนะคะสำหรับวัคซีนเข็มแรกของประเทศไทย แต่เชื่อหรือไม่ว่าถึงวันนี้ผู้สูงอายุได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้ว เพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ จากข้อมูลวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ พบว่าจำนวนผู้สูงอายุทั้งหมดของไทย สิบเอ็ด ล้านคน มีผู้สูงอายุที่ได้รับวัคซีนเข็มแรกเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น คนค่ะ และน้อยกว่านั้นก็คือผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มที่สอง หรือว่าครบโดสแล้วนะคะ มีเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนเท่านั้น ตัวเลขนี้น่าเป็นห่วงนะคะ เพราะหากดูค่าเฉลี่ยของผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า จะพบว่าอยู่ในวัย เจ็ดสิบ ปีค่ะ ขณะที่ผู้สูงอายุที่ติดเชื้อโควิด โดยรวมมีแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน คนเท่านั้น เท่ากับว่าแม้จะเป็นอัตราส่วนที่น้อย แต่เมื่อติดเชื้อแล้วผู้สูงอายุก็เสี่ยงเสียชีวิตสูงกว่ามากค่ะ ที่น่ากังวลมากขึ้นไปอีกคือผู้สูงอายุส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงที่เป็นใจกลางการระบาดในขณะนี้ ทำให้ที่นี่มีอัตราจำนวนผู้สูงอายุป่วยโควิดมากเป็นอันดับหนึ่งเช่นกัน หรือรวมกว่า เจ็ดพัน คน ครึ่งหนึ่งของผู้สูงอายุที่พบเชื้อมีสาเหตุมาจากการสัมผัสกับผู้ป่วยรายก่อนหน้า ไม่ว่าจะเป็นญาติ ผู้ดูแลหรือคนใกล้ชิด โดยมักเป็นผู้สูงอายุที่อาศัยในบ้านในชุมชน มากกว่าในสถานดูแลอย่างบ้านพักคนชรา เนื่องจากสถานดูแลผู้สูงอายุมีมาตรการที่ควบคุมรัดกุมมากกว่าผู้สูงอายุที่อยู่ในชุมชนนะคะ ทั้งยังมีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อบริการฉีดวัคซีนอีกด้วยค่ะ อย่างเช่น สมาคมสมาพันธ์สถานประกอบการเพื่อสุขภาพและผู้สูงอายุ ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข จัดให้มีหน่วยบริการฉีดวัคซีนเคลื่อนที่ไปยังจุดต่างๆ แต่สำหรับผู้สูงอายุในชุมชนที่ไม่ได้มีการรวมกลุ่ม ไม่มีเจ้าภาพประสานงาน ก็ไม่ได้รับบริการแบบนี้สักเท่าไหร่นะคะ นอกจากนั้นบางคนยังถูกเลื่อนนัดฉีดวัคซีนจากนัดหมายเดิมอีกด้วย โดยเฉพาะในพื้นที่ปริมณฑลที่ยังพบว่าหลายคนนั้นก็ยังเดินทางไปกลับ เพื่อเป็นประชากรแฝงทำงานภาคกลางวันในกรุงเทพค่ะ จึงจำเป็นต้องมีระบบบริการเพื่อจัดสรรวัคซีนให้กับผู้สูงอายุอย่างทั่วถึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งจุดบริการฉีดวัคซีนในชุมชนที่มีประชากรผู้สูงอายุจำนวนมาก หรือว่าหน่วยบริการเคลื่อนที่ไปฉีดให้ถึงบ้านค่ะโดยอาศัยกลไกความร่วมมือกับสาธารณสุขในพื้นที่ อย่างเช่น อสส อสม และอปท.
จากรายงานวิจัย ที ดี อาร์ ไอ ยังพบว่าตลอดการระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อผู้สูงอายุในมิติต่างๆด้วย เช่นการขาดโอกาสไปรับบริการทางการแพทย์ เนื่องจากมีการเลื่อนนัดตรวจโรคประจำตัว เพื่อลดความแออัดในโรงพยาบาล หรือเลี่ยงความเสี่ยงรับเชื้อ การงดเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ยังทำให้ขาดโอกาสในการรวมกลุ่มกับคนวัยเดียวกัน และอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพใจ ผู้สูงอายุที่เคยมีงานทำอย่างเช่นทำงานที่บ้าน ก็ได้รับผลกระทบจากพิษเศรษฐกิจเช่นกันนะคะ หลายคนตกงานและรายได้ลดลงค่ะ ขณะที่หนึ่งในสามของผู้สูงอายุไม่สามารถเข้าถึงโครงการช่วยเหลือต่างๆของรัฐได้ เพราะไม่ถนัดใช้สื่อออนไลน์ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง ก็อาจจะไม่ได้รับการดูแลใกล้ชิดเหมือนเคยนะคะ ต้องเว้นระยะห่างตามเงื่อนไขของสาธารณสุขนักวิจัยมีข้อเสนอว่าการสร้างระบบดูแลผู้สูงอายุในระยะยาว และการอำนวยความสะดวกในการเดินทาง การเข้าถึงระบบบริการทางการแพทย์ คือสิ่งจำเป็นที่ต้องเร่งช่วยเหลือ เอาแค่ได้ฉีดวัคซีนกันครอบคลุมทั่วหน้า ประชากรสูงวัยก็น่าจะปลอดภัยมากขึ้น และมีโอกาสที่จะกลับมาใช้ชีวิตในวิถีที่คล้ายก่อนเกิดโรคระบาดได้มากที่สุด อย่าลืมนะคะว่าผู้สูงอายุแม้จะสูงวัยแต่ภูมิต้านทานต่ำต้องได้รับการใส่ใจเป็นพิเศษค่ะ อย่าให้ผู้สูงอายุที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่แล้ว ต้องกลายเป็นกลุ่มเปราะบางจากการเข้าถึงวัคซีนไปด้วยเลยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตาม The Active ได้ในทุกช่องทางนะคะ ทั้งเว็บไซต์ Facebook YouTube Twitter เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสำคัญสำคัญที่เป็นวาระทางสังคมและนโยบายสาธารณะค่ะ